爱你中国，
I love China รักจีนจัง
我为你流泪，也为你自豪。我爱你中国。
สวัสดีพี่น้องชาวรักจีนจังที่คิดถึงทุกท่าน ขอทุกคนมีความสุขมากๆในช่วงของวันอาทิตย์นี้ และขอพระเจ้าอวยพรค่ะ วันนี้ไปติดตาม 5 เรื่องที่น่ารู้และก็น่ารักจากซีรีส์จีน Lighter and Princess ไฟแช็กกับชุดเจ้าหญิง หนึ่งในซีรีส์ที่ดังของช่วงปี 2022 ดังส่งท้ายปี 2022 วันนี้ก็มีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะคะ เกี่ยวกับซีรีส์เรื่องนี้ที่จะมาเล่าให้ฟัง ไฟแช็กกับชุดเจ้าหญิงนะคะก็เป็นซีรีส์จีนแนวโรแมนติกดราม่าดัดแปลงจากนิยายออนไลน์ชื่อดังค่ะ The Lighter and the Princess Gown และในเวอร์ชันซีรีส์ก็ได้ผู้กำกับหลิวจินเจียเนี่ยมานั่งแท่นกำกับผู้กำกับท่านนี้ก็ฝากผลงานดังๆมาแล้วมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Boss and Me ตอนนี้ก็มาร่วมงานกับ 2 นักแสดงดาวรุ่งพุ่งแรงของจีนไม่ว่าจะเป็นคุณจางจิ้งอีและคุณอาเธอร์เฉิน chenfeiyu ก็เป็นเรื่องราวนะคะในรั้วมหาวิทยาลัยของจูอินซึ่งก็รับบทบาทโดยคุณจางจิ้งอีเด็กสาวผู้แบบเพียบพร้อมเป็นเฟรชชี่น้องใหม่ของสาขาเทคโนโลยีประยุกต์คอมพิวเตอร์และเธอก็ได้โคจรมาพบกับพระเอกของเรื่องนะคะหลี่สวินซึ่งก็รับบทบาทโดยคุณอาเธอร์เด็กหนุ่มรูปหล่อผมบลอนด์ซึ่งเขาเป็นอัจฉริยะทางด้านของคอมพิวเตอร์เขาดูเย็นชาและก็เงียบขรึมจะไม่มีใครนี่อยากจะกล้าเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเขาแถมเขายังชอบพกไฟแช็กติดตัวในช่วงแรกทั้งสองคนก็ไม่ค่อยจะถูกกันนักก็มีเถียงกันบ้างอะไรกันบ้างแต่เมื่อได้มาร่วมงานทำโปรเจกต์ด้วยกันก็ทำให้ทัศนคติและความรู้สึกที่มีต่อกันนั้นเปลี่ยนไปกลายเป็นความรักแต่แล้วความแตกต่างของทั้งคู่ก็นำมาซึ่งอุปสรรคที่ทำให้ทั้งคู่นั้นต้องแยกจากกันยาวนานถึง7ปีและเมื่อได้กลับมาพบกันอีกครั้งทั้งสองก็ต้องพบกับบททดสอบอีกแบบมากมายที่จะพิสูจน์ว่าหัวใจของทั้งคู่นั้นยังคงเหมือนเดิมหรือเปล่านั่นก็เป็นเรื่องราวย่อๆตอนนี้เราก็มาดูเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะคะจากซีรีส์จีนเรื่องนี้กันบ้าง Lighter and Princess ไฟแช็กกับชุดเจ้าหญิง ซีรีส์เรื่องนี้ก็ดัดแปลงจากนิยาย Lighter and the Princess ค่ะไฟแช็กกับชุดเจ้าหญิงนะเป็นซีรีส์จีนโรแมนติกดราม่าดัดแปลงจากนิยายออนไลน์ชื่อดังนะคะ The Lighter and the Princess Gown เป็นบทประพันธ์ของ Twenteen ก็บอกเล่าเรื่องราวความสัมพันธ์ของหลี่สวินอัจฉริยะทางด้านคอมพิวเตอร์กับจูอินเด็กสาวผู้เพียบพร้อมและได้มาพบรักกันในมหาวิทยาลัย ที่มาของชื่อเรื่องไฟแช็กกับชุดเจ้าหญิง ไฟแช็กแล้วก็ชุดเจ้าหญิงนะคะก็เป็นเหมือนสัญลักษณ์ของหลี่สวินและก็จูวิน โดยไฟแช็กเป็นสิ่งของที่หลี่สวินนั้นมักจะพกติดตัวอยู่เสมอ และชุดเจ้าหญิงก็คือชุดที่หลี่สวินนั้นมอบให้กับจูวิน เป็นของที่แบบเหมือนสัญญาใจที่มีต่อกัน นักแสดงนำทั้งสองท่านได้มีส่วนร่วมในการออกแบบการแสดงด้วย คือไม่ใช่เฉพาะการแสดง ไม่ใช่แบบทำแค่ตามผู้กำกับสั่ง แต่ทั้งสองท่านเนี่ยช่วยคิดด้วย คุณ chenfeiyu และคุณจางจิ้งอี ได้เล่านะคะระหว่างการถ่ายทำเอาไว้บอกว่าหากผู้กำกับเนี่ยไม่ได้สั่งคัดพวกเขาก็จะต้องแสดงต่อไปแบบเรื่อยๆ ถึงแม้ว่าบทที่เตรียมมานั้นจะหมดแล้ว ดังนั้นทั้งสองคนจึงถือว่าแบบมีส่วนร่วมในการออกแบบการแสดงค่ะ ซึ่งทำให้เรื่องราวดูเป็นธรรมชาติและสมจริงมากยิ่งขึ้น โหยอดเยี่ยมไปเลยนะคะ ยังไม่สั่งคัด ก็แสดงเองและคิดบทบาทได้เองอีกต่างหาก นี่คือศิลปินตัวจริงนะคะ คุณ chenfeiyu และคุณจางจิ้งอี ทรงผมของพระเอกในเรื่องนี้ ทรงผมของหลี่สวิน ซีรีส์เรื่องนี้ค่ะหลี่สวินนั้นพระเอกของเรื่องมีการเปลี่ยนทรงผมถึง3ทรงด้วยกัน ซึ่งแต่ละลุคก็เรียกได้ว่าแบบหล่อจับใจ คุณ chenfeiyu นะจะไว้ผมทรงไหนเนี่ยเขาหล่ออยู่แล้ว และในเรื่องนี้เนี่ย3ทรง แม้แต่เพื่อนนักแสดงนะคะ อย่างคุณเจ้าจื้อเหวยเนี่ยก็ยังชมบอกว่าเขาหล่อมากๆ หล่อจริงๆ นี่ก็ชมอยู่ไม่ขาดปากเลยสำหรับคุณ chenfeiyu เขาเคยให้สัมภาษณ์นะคะว่าเขาชอบผมทั้ง3ทรงนี้ เพราะว่ามันเหมาะกับแต่ละช่วงเวลาของหลี่สวิน และเป็นการบ่งบอกถึงสถานการณ์ของชีวิตได้เป็นอย่างดี ถึงแม้ว่าในชีวิตจริงเนี่ยเขาจะชอบทำทรงผมที่มันเรียบง่าย และไม่คิดจะทำผมสีบรอนซ์เลยแม้แต่น้อย แต่ว่าในเรื่องนี้เขาก็ได้เปลี่ยนแปลงทรงผมไปถึง3ทรงด้วยกัน แสดงออกนะคะว่าแต่ละช่วงนั้นเขารู้สึกยังไงและเขาพบเจอเรื่องอะไรอยู่บ้าง ตัวตนในซีรีส์และก็ชีวิตจริงๆของทั้งคู่ คุณจางจิ้งอีได้ให้สัมภาษณ์นะคะว่าตอนที่เธอได้รู้จักกับตัวละครที่ชื่อว่าจูวินนางเอกของเรื่องเนี่ยรู้สึกได้ว่าโหจูวินกับเธอเนี่ยเหมือนกันมากๆ เธอเป็นคนที่เงียบๆเรียบร้อยแต่ในส่วนของพระเอกค่ะ คุณ chenfeiyu ก็บอกว่าตัวตนของเขาเนี่ยแล้วก็หลี่สวินนั้นเป็นอะไรที่มันแตกต่างกัน เพราะว่าตัวเขาเนี่ยชอบพูด แต่หลี่สวินพระเอกของเรื่องนี้เขาไม่ค่อยจะพูด และมีความซับซ้อนในตัวเองที่สูงมากๆนั่นก็เป็น 5 เรื่องน่ารู้แล้วก็น่ารักค่ะสำหรับซีรีส์จีนเรื่อง Lighter and Princess ไฟแช็กกับชุดเจ้าหญิง ซีรีส์ที่มีความยาว 36 EP และออนแอร์ทาง Youku ตอนนี้ค่ะมีทาง MONO MAX ใครที่ชอบซีรีส์ในแนวนี้ก็ติดตามรับชมกันได้ วันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ ขอให้ทุกคนมีความสุขและขอพระเจ้าอวยพรสวัสดีค่ะ
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as You fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby.